หมานบ่พี่น้อง ข่อยเข้าป่าเด้อมื้อนี้ ข่อยเข้าป่า ข่อยหมานบ่จ้า ข่อยมาเจอเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าสวยๆ จ้า ไป สาวผู้ไทยมาเบิ่งเด้อว่าสาวผู้ไทยสิเอาเห็ดจั่งใด แป๊บหนึ่งจ้า มีมีดอยู่ สาวผู้ไทยเอามีดมานำอยู่ จั่งใดจั่งใด เห็ดอันนี้ก็เยอะๆ นะจ๊ะ โอ้ มาเนี่ย ตัวทากอะเต็ม ข่อยไง่เอาเลย อู้ ไง่ออกมา ไง่ออกค่ะ ไง่ค่ะ ไง่ค่ะ เออ แม่ตัวนี้ก็จุ่มสิกินอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยแฮ่งบ่แม่นเซียนไง่เห็ด <laughs> เออ ข่อยสิไง่ เออ ออกมา ออกมา อู้ย หมานจ้า มื้อนี้หมาน เออ ออกมา ออกมา อู้ย จ้าจ้า งามบ่ งามบ่ โอ้ย ข่อยได้ส่ำนี่ข่อยก็แซ่บแล้วจ้า มื้อนี้ อู้ มื้อนี้งามงาม สวยสวยจ้า เห็ดนางฟ้า สวยจ้า สวย อู้ เต็มตะกร้าอะยะ บัดทีนี้ เห็ดนางฟ้า โอ้ย ย่างมา ย่างมา มาเจอเห็ด เห็ดผึ้งแม่มด ดอกหนึ่งตัดเอาเลยจ้ะ โอ้ย โอ้ย กิ่งกิ่งอีกจ้ะ นี่ดอกเดียว ตัดเอาเลย นี่จ้ะ เห็ดผึ้งแม่มด โอ้ย คือบ่เห็น เห็นดอกเดียวจ้า ลมก็แฮงแฮง พ่อแม่พี่น้อง ไปดูกันต่อย่างไปย่างมาก็เจอหมากฮาลอนจ้า ฮาลอน ฮาลอน ฮาลอนเลย <laughs> สาวผู้ไทยก็สิเหลือแล้วก็เก็บกินค่ะ เก็บกินลูกฮาลอนก่อน หวานหวาน แซ่บ เก็บกินก่อน ก่อนที่จะเดินหาเห็ดต่อ <laughs> ลมจะเหมือนนี้ อร่อย แซ่บ เอาที่มันสุกๆ งอมๆ เอามาแล้ว เราเด็ดมาแล้ว เราก็ต้องมาพี้หาเบิ่งก่อนนะจ๊ะ ข้างในมันมีหนอนไหม <laughs> อร่อย แซ่บ แซ่บ อันนี้อยู่ข้างทางนะคะ อยู่ข้างทางแปนๆ เลยจ้ะ แปนๆ เลย นี่จ้ะ ทางแปนๆ <laughs> ทางแปนๆ แต่ไม่มีคนเดินเลย <laughs> มีอีกบ่ อู้ มันยังไม่สุกก็เยอะจ้ะ ที่มันสุกล่าก็มีจ้ะ อันนี้ไม่ใช่ลูก อันนี้ลูกอะไรเนี่ย แบล็คเบอร์รี่ ไม่ใช่ อะไรนะ โอ้ย สาวผู้ไทยจำชื่อบ่ได้เลยอันนี้ อันนี้อีกแอะ คนละลูกจ้ะ อันนี้สีดำ สีดำนี่ออกช้า ลูกหยังน้อ ข่อยลืมแล้ว ข่อยหมุนกันเด้อบัดนี้ นี่จ้ะ กินลูกแดงแล้วก็มากินลูกดำ นี่จ้ะ ลูกดำนี่อร่อย ลูกดำนี่ออกทีหลัง ลูกแดง ลูกหยังน้อ ข่อยลืมชื่อ แล้วข่อยไปเช็คเบิ่งชื่อ นี่จ้ะ ลูกนี้กำลังจะออก อุ้ย แซ่บอะ เด็ดก่อน เด็ดก่อน ออก มันยังไม่สุก มันก็จะออกเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ จ้ะ ออกเปรี้ยวๆ มุด มุดอย่างเดียว สาวผู้ไทย โอ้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  มีอีกไหม มีอีกไหม <laughs> นี่จ้ะ เนี่ย มันจะเป็นลูก ลูกดำๆ จ้ะ โอ้ย เก็บมาจ้ะ เก็บมาได้กะ โอ้ เก็บมาได้กะ สิม่วมเข้าปากแล้วจ้ะ กินแซ่บ หนึ่ง สอง แซ่บ แซ่บจ้ะ แซ่บอีหลี แซ่บอร่อย แซ่บกะด้อ แซ่บกะเดี้ย ยังมีจ้ะ อันนี้ฮาลอนจ้ะ ข้างในมีอีกไหม ข้างใน เก็บข้างใน ข้างในจ้ะ ข้างในหมาก็ไม่ขี้ไม่เยี่ยว <laughs> เพราะเขาพาหมามาเดินเนี่ย ต้องเก็บข้างใน เนี่ยจ้ะ อู้ เยอะเลย ฮาลอนนี่ ฮาลอน ฮาลอนเลย สาวผู้ไทยมัก มักฮาลอนนี่ก็ได้ นี่จ้ะ ฮาลอน โอ้ บ่เห็นเห็ดกะ บ่เห็นเห็ด บ่เห็นเห็ดกะกินหมากฮาลอนไปซะก่อนเด้อจ้ะ โอเค นี่หมากฮาลอน ถูกมือกะสีแดงๆ แน่นิดนึง เข้าป่าเลิกบ่ได้จ้ะมื้อนี้ ลมแรง เดี๋ยวต้นไม้หัก ล้มทับจ้า กินฮาลอนดีกว่า หมดแล้วบ่ ย่างไปย่างมาเจอนี่นะพี่น้อง มันคือบ่พรืด คือบ่พรืด คือเขา <laughs> มาเจอ โอ้ สามดอกแผ่แหว่อยู่จั่งซี้ละจ้า สามดอกก็สิเฒ่าแล้วล่ะจ้า นี่เฒ่าหมดแล้ว นี่จ้ะ สามดอกแผ่แหว่จั่งซี้ละ แผ่แหว่ก็เอาคือเก่าจ้ะ เอาไปต้มรวมกัน ได้สามดอก คือบ่เป็นพืชคือเขาแน่ ได้สามดอกจั่งซี้ละจ้า คันตาเรน เฒ่าแล้ว มีอีกบ่ มีอีกไหม นี่สาวผู้ไทยสิพาเก็บเห็ดไส้เดือนเด้อจ้ะ อันนี้เห็ดไส้เดือน หน้าตาเป็นอย่างนี้ แกงแซ่บแซ่บ สาวผู้ไทยมักมักจ้ะ อันนี้ดอกอวบๆ อันนี้คือเห็ดไส้เดือน ถ้าเจอจังซี่เนี่ยสาวผู้ไทยเอาเลยจ้า มันอวบๆ จ้ะ อวบๆ มีอีกไหม เห็นแวบๆ แต่ดอกมันเล็กๆ ไหม นี่จ้ะ นี่ จะขึ้นอย่างนี้ นี่ อันนี้เล็กๆ เล็กๆ ก็เอาจ้ะ จ้ะ ตัดเลย เอาไปแกงคือจั่งเห็ดปวกบ้านเฮานี่แหละจ้ะ แซ่บๆ อุ้ย หัวหลุดอีก หัวหลุดเลย นี่จ้ะ อันนี้ดอกเล็ก นี่ดอกเล็ก อันนี้เห็ดไส้เดือน แกงแซ่บๆ คือจั่งเห็ดปวกบ้านเฮานี่จ้ะ อุ้ย มีอีกไหมนี่ โอ้ กำลังขึ้น เขาไม่มีฝนเนาะ นี่กำลังขึ้น ตัดเอาเลยนี่ สาวผู้ไทยจะไม่ตัดเอาเลยนี่จ้ะ แซ่บ เขาจะมี นี่ เขาจะมี เขาเรียกอะไรเนี่ย เขาจะมีเยื่อหุ้มของเขาตรงโคนต้นแบบนี้ อันนี้คือเห็ดไส้เดือน มีอีกบ่ กำลังพรวนดิน และบางดอกเขาก็แก่เห็นไหม อันนี้สาวผู้ไทยก็จะเด็ดเอาเลย เอาไปรวมกันค่ะ เอาไปแกง นี่คือเห็ดไส้เดือน ลมก็แฮงแฮงพี่น้อง ก็เป็นตา อย่าฟ้าวลมเด้อ โอ้ย ข้อยคือมานั่งใกล้ต้นไม้อัน ต้นไม้เดาะแท้เนาะ ต้นไม้แห้ง โอ้ย อย่าไหลมาหาข่อยเด้อ <laughs> ลมแฮงๆ อยู่ เอ้ย ตาย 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 ปะ ปะ เมฆก็ลอยมาแล้วจ้า ต้นไม้สิหักล้มทับ โอ้ย ลืมเบิ่ง มานั่งเสย ถ่ายคลิป โอ้ย ไป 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 ฟ้าวลุกสาวผู้ไทย ต้นไม้ต้นนี้มันสิลงทับ